เคสนี้คนไข้เพศชายอายุ ยี่สิบสี่ ปี มาหาเราครั้งแรกเลยเนี่ย มีอุบัติเหตุนะฮะ เห็นไหมฮะ เป็นแผลกลางศีรษะ เหมือนจะไม่มีผมเลย บริเวณ crown area หรือบริเวณไข่ดาวเนี่ย ผมเริ่มบาง อายุแค่ ยี่สิบสี่ ปี ถามบอกว่าปลูกผมเลยดีไหม เคสนี้นะฮะ แนะนำเลยว่า ถ้าผมบางแบบเนี้ย เราต้องดูก่อน โดยเฉพาะเป็นแผลแตกมาเนี่ย มีรากผมไหม เลยคุยกับคนไข้ก่อนว่า ยังมีผมฝอยอยู่เล็กๆนะ เคสเนี้ยเดี๋ยวเราลองกระตุ้นดูก่อน ส่วนผมบางบริเวณกลางศีรษะหรือบริเวณไข่ดาวเนี่ย ถ้าคนไข้ไม่อยากทานยากลัวผลข้างเคียง เรื่องสมรรถภาพทางเพศ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วมีผมเส้นเล็กอยู่ เคสเนี้ยเราก็เลยแนะนำว่าใช้เป็นการกระตุ้นรากผมก่อน เคสนี้เราใช้ตัวเรียกว่า เอฟ อาร์ เอ็ม นะฮะ เป็นการใช้เข็มเล็กๆปล่อยพลังงาน อาร์ เอฟ เข้าไป มันจะทำให้เลือดเนี่ยไปเลี้ยงที่หนังศีรษะมากขึ้น ผมย้ำนะฮะ สุดท้ายแล้วเนี่ยผลลัพธ์ได้ออกมาแบบนี้นะครับ แต่ต้องย้ำว่าไม่ใช่ทุกเคสที่จะประสบความสำเร็จแบบนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพผม สภาพร่างกาย และความต้องการของคนไข้